Big Camera จัดกิจกรรม Big Pro Days ครั้งที่ 7 Reflection in Your Eyes งานสำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพ โดยมีช่างภาพระดับ Top Class ของเมืองไทย จอร์จ ธาดาวริชร่วมเปิดประสบการณ์ระดับมืออาชีพ ครั้งแรกในการเปิด Memory ในการถ่ายภาพแนว Reflection บนทางสายแฟชั่น
วิดีโอภาพขยับเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือภาพที่เรามอง
เชิญครับได้เลย
อยู่ด้วยตา เพราะฉะนั้นหลักสำคัญสุดก็คือการฝึกมอง ตวินต้า ไม่มีคำถามต่อเลย
อ่า
ลองมาดู reflection จาก กระจกกันบ้าง อันนี้เป็นเหมือน ส่วนเล็กๆของ chandelier ใช่ไหมเขาเรียก chandelier
อือฮึโคมไฟข้างบน
โคมไฟ ใช่ใช่ใช่ครับ
ว้าวรูปนี้กันบ้าง
มา เซ็กซี่ขึ้นนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นการถ่ายงานชุดชั้นในให้นิตยสารฉบับหนึ่งนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นไอเดียที่แบบว่าเริ่มบางจังหวะอยากให้นางแบบลอง ถ่ายรูปตัวเอง ในกระจก
อืม
เขามั่นใจอ่ะ
ความมั่นใจมันก็จะเกิด
คือเขาไม่ต้องมาฟัดเขาไม่ต้องมาฟังเราว่า
อ๋อ
ทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิ
อ่า
นะฮะ
นี
ครับแล้วก็เขาก็ลวนลามเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
่
นี่ก็เป็นเซ็กซี่อีกแบบ
นี่ อ่ะชัดเจนนะคะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ กระจกที่สกปรกจริงๆผมจำได้ฝุ่นเคลอะเลยนะฮะแล้วบางทีลองดูลองทั้งแบบใสลองทั้งเคลอะเลอะฝุ่นเลอะอะไร
อื ม อ่า เออ ว้าว
บอกเทคนิคไปด้วยเลยละกันนะพลาสติกใส1 แผ่นเอาสายยางฉีดเข้าไป
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
อ่า
ฉีดเข้าไปเอาไฟไปอยู่ข้างหลัง น้องพลอยแล้วก็ยิงไฟเข้ามาเราไปเช็ดกัน
ค่ะ อ่าแต่หลายท่าน
ให้มันใส ใช่ไหมฮะ
อาจจะไม่รู้ว่าการที่มันเลอะแบบเนี้ย
ครับมัน
มันอาจจะได้ภาพอีกแบบมุมมองหนึ่งที่คุณไม่เคยได้ถ่ายก็ได้
ใช่คนนั่งอยู่ไหมฮะนั่งอยู่ขอบตึกนะครับน้ำคอยอะไร
อ่าให้มันพิ้วนิดนึง
ใช่ใช่
แฟชั่นหนึ่งเซตเนี่ย จอร์จเนี่ยถ่ายประมาณสักกี่รูป
สวยคือสวย
อืม
อาจจะลองต่อยสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บาง
อย่าพลาดกิจกรรมสะท้อนความสร้างสรรค์และความรู้ที่ BIG Camera ตั้งใจมอบให้ ในงาน Big Camera Big Pro Days งานของคนรักการถ่ายภาพที่คุณต้องไม่พลาดในครั้งต่อไปในปีหน้า แล้วพบกัน